สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ สุสายใยแล้วก็บอสโจได้ออกมาเปิดใจคุยกัน ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มีก่อนหน้านั้นที่มีกระแสดราม่าจากสื่อต่างๆ สื่อหลายช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะสื่อใหญ่สื่อเล็กที่ประโคมข่าว เกี่ยวกับสุสายใยจะย้ายสังกัดนะครับ ช่วงนั้นไม่มีกระแสดราม่าว่าสุสายใยนี่จะฉีกสัญญา ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงก่อนฤดูกาลนะครับ ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ จาก เอฟ ซี ต่างๆถึงความไม่เหมาะสม ถึงความไม่ ไม่งาม ที่ศิลปิน นางเอกหมอลำจะประพฤติตัวจะผิดกฎระเบียบของสังคมหมอลำ วงการหมอลำบ้านเรานะครับ คือลงก่อนจบฤดูกาล ช่วงนั้นมันมีข่าวหนาหูมากนะครับ จนทำให้บอสโจนี่ต้องออกมาเคลื่อนไหว ต้องออกมาพูด ออกมาไลฟ์สด พูดถึงศิลปินต่างๆที่จะ ประพฤติปฏิบัติไม่เป็นไปตามประเพณีนะครับ คือการฉีกสัญญา มันทำให้มองภาพแล้วมันไม่เหมาะสมนะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ นางเอกพระเอกหมอลำรุ่นต่อๆไปนะครับ มันจะเป็นการที่ มีการเลียนแบบนะครับครับ จนเกิดมีการประชุม เครือข่ายภาคีหมอลำอีสานนะครับ มีการประชุมกัน ได้ผลสรุปว่าถ้าหาก มีนางเอกพระเอกหมอลำลงก่อนฤดูกาลเนี่ยฉีกสัญญา ก่อนปิดฤดูกาลนี่จะต้องเสียค่าปรับสองล้านบาทนะครับ ผู้ที่ จะรับเอาศิลปินท่านนั้นไปก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบจำนวนเงินนี้นะครับ ช่วงก่อนหน้านั้น มีกระแส มีข่าวลือหนาหูเป็นอย่างมากว่า สุสายใยนี่จะไปอยู่กับเสียงอีสานนะครับ ช่วงนั้นเสียงอีสานกำลังเปิดวงใหม่ เพราะว่ามีนายทุนเข้ามาอุ้มชู เปิดวงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สรุปแล้วชัดเจนแล้วนะครับ บอสโจแล้วก็สุสายใยได้ออกมาพูดมาเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับ ซึ่งสุสายใยก็ได้บอกแล้วว่า ไม่ไปไหนนะครับ ก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไป เนื่องจากก่อนหน้านั้นที่มีกระแสดราม่าว่าสุสายใยจะฉีกสัญญานั้น เนื่องจากว่ามันมี เหตุการณ์เกี่ยวกับที่ว่าอ่ามันมี ทำงานมาทั้งปีเนาะมันอ่อนล้าใช่ไหมความเหนื่อยล้าทำให้กำลังใจท้อถอย อ่าก็เลยมันก็เลยมีกระแสว่าสุสายใยนี่จะฉีกสัญญานะครับ แต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะเปิดใจอย่างชัดเจนเลยว่าอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าสุสายใยไปจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนี่ก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะบอสโจนี่ถึงกับเอ่ยปากเลยนะครับบอกว่าถ้าหากสุสายใยไปจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าสุสายใยนี่เป็นศิลปินเป็นนางเอกหมอลำที่มีคุณภาพท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นำเสียงไพเราะหน้าตาสะสวยนะความประพฤติปฏิบัติในการทำงานต่างๆตลอดที่อยู่วงการหมอลำมานี่ไม่เคยด่างพร้อยเลยนะครับ นับว่าเป็นศิลปินที่มีนิสัยใจคอดีคนหนึ่งเลยนะครับการปฏิบัติตัวการทำงานต่างๆนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีกระแสโจมตีอย่างหนักนะสุสายใยนี่โดนอย่างหนัก แต่ก็อดทน จนมาถึงวันนี้ถึงได้มาพูดคุยมาเปิดใจ คุยกันนะครับ สรุปแล้วก็อยู่ต่อ ไปนะครับอยู่ต่อไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไป สำหรับสุสายใยนี่เข้าสู่วงการหมอลำนี่ตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะครับ เป็นหมอลำเป็นนางเอกหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบห้าปีอยู่กับหมอลำเสียงอีสานสิบห้าปีแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สามปีแล้วนะครับครบสามปีแล้ว ก็จะไปต่ออีก ฤดูกาลหน้าก็เป็นปีที่สี่เนาะสัญญาทั้งหมดมีหกปีนะครับเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสุสายใย ไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะครับอยู่ต่อนะครับ ก็มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสุสายใยเป็นจำนวนมากเลยนะครับให้กำลังใจทั้งสองทั้งสองเลยนะครับทั้งสุสายใยและก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าสุสายใยเป็นนางเอกหมอลำที่มี คุณภาพคนหนึ่งนะเป็นที่น่าเสียดายถ้าหากจะทิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะครับ การเปิดเผยออกมาพูดวันนี้ทำให้ เอฟ ซี ต่างๆนี่ถึงกับยิ้มเลยนะครับ แสดงความดีใจกันอย่างล้นหลามเลยนะครับที่สุสายใยยังคงร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปนะครับ